One, two, three, come on!
Come on, come on.
เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องโบไฟ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft และเราจะทำรายการใหม่ที่ชื่อช่องว่า ชื่อรายการว่า สอนสร้างบ้าน และนี่คือ EP แรก จะทำการสอนสร้างบ้านนะครับ สอนสร้างบ้านง่ายๆ สไตล์แบบคนที่สร้างบ้านไม่ค่อยเป็นนะ โอเค สิ่งของที่จะมีวันนี้นะ อย่างแรกเลยเราเตรียมไม้กันเลย ผมจะมาสร้างบ้านง่ายๆให้ทุกคนนะ โอเค จะทำตามผมหรือไม่ทำตามก็ได้นะ อย่างแรกผมจะเตรียมพวกอุปกรณ์อะไรก่อน โอเค <coughs> เสียงอาจจะนี่เพราะผม เจ็บคอนะ โอเค บ้านที่จะทำก็จะเป็นขนาด ไม่ใหญ่มาก และก็ไม่เล็กมาก แล้วจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็น 5x3 ก่อน 5x3 นะ แล้วก็ ไล่ด้วยหิน 5x3 เหมือนเดิม โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้นะ โอเค ก็แค่นี้นะ ทำเป็นสองฝั่งแบบนี้ ทางเข้าบ้านเราจะเป็นฝั่งของ ไม้นะ เป็นหนึ่งประตู วางแบบนี้ รอบ จะเป็นบ้านง่ายๆนะครับ เป็นบ้านสร้างง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่คุณมีวัสดุอุปกรณ์พอแค่นี้ก็นี่ละ โอเค พอได้แบบนี้นะครับ ให้วางหินไว้ตรงนี้ ขึ้นไป3ทางนี้ก็เป็นไม้ ไม่สิ มันต้องเป็นไม้เลยนี่หว่า โอเค ต่อมาแล้วก็ทำการวางบล็อก โอเค ก็จะได้แบบนี้นะ อันต่อไปคือเราจะทำการสลับ ไม่สิ ไม่ได้ เราต้องมีกระจกกันก่อน กระจกใส่ไปเลย ไม่น่าจะเป็นกระจกแบบ นี้นะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ไป โอเค เราจะเริ่มการสลับเลย ถ้าคุณเห็นช่องว่างแบบนี้นะ ให้คุณใส่ไปเลยแบบนี้ แล้วทำการใส่แบบนี้ โอเค ใช่ผมก็คิดว่ามันแปลกนะ นี่มันต้องเป็นแบบนี้ นี่มันจะดูดี หลังคาเราจะทำหลังคาแบบ ไหนดี คือหลังคาเราก็จะทำแบบง่ายๆเหมือนเดิม แบบนี้ก็จะทำนานหน่อย คือไม่เอา แบบนี้กัน เอาแบบเรียบๆไปเลย ทำจัดเตรียมไว้ก่อนครับ โอเค ก็ทำเสร็จไปแล้วนะด้านหนึ่ง ผมอาจจะทำไม่เร็วมาก และถ้าคลิปนี้ยาวไปก็เดี๋ยวไปตัดเอง เดี๋ยวผมไปตัดคลิปเอง คลิปนี้นานนะเนี่ย โอเค โอเค ก็จะเสร็จแล้วนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่เสร็จนะ โอเค ด้านนี้ก็ทำเสร็จแล้ว โอเคฝั่งนั้นก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เรามาทำฝั่งนี้กันต่อกัน เสร็จแล้วนะครับกับบ้าน ง่ายๆ สไตล์โบไฟ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็ไปใส่กันเอาเองนะ ผมจะไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้น แนะนำแค่การสร้างบ้านเท่านั้น โอเค <coughs> คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ไปกัน อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ